สเต็กนี่คือทุกคนมาต้องต้องสั่งอยู่แล้ว เราชอบแบบไหน อยากกินแบบนุ่ม อยากกินแบบฉ่ำอยากกินแบบ beefy หรือว่าอยากกินแบบไหนก็คือตามนั้นเลย มีให้เลือกสรรหมดเลย ร้านเราย่างด้วย pan sear ครับ ผิวมันจะกรอบ แล้วข้างในมันก็ยังจะมีความแบบจุยซี่อยู่ อาร์มศุภฤกษ์พาชอบครับ เป็นเจ้าของร้าน WILD BEEF ครับ ตอนแรกไปทำงานเป็นวิศวกรเลยครับ ก็ happy เรื่องรายได้ แต่ก็ไม่ได้ happy เรื่องชีวิตเท่าไหร่ จริง ๆ ก็เหมือนโดนผลักหลังนิดนึงก็คือเพื่อนมาเปิดร้านเหล้าข้างๆ ตอนแรกแล้วเขาอยากหาคนมาแบ่งห้องเช่าอะไรเงี้ยก็เลยแบบว่าเอาเลยเอาเลยโดนยุก็เลยแบบโอเค เอาก็ได้ จริง ๆ ชอบทานตั้งแต่เด็กอยู่แล้ว แต่เราก็จะเริ่มจากก๋วยเตี๋ยวเนื้อกะเพราเนื้ออะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จะเป็นเนื้อย่างร้านลาบอะไรเงี้ยแต่พอเริ่มจริงจังซีเรียสก็เริ่มฝึกย่างเนื้อรู้สึกอยากกินแบบสเต็กดีๆ อยากกินแบบ cutting ดีๆ ศึกษาเรื่องกรรมวิธีการทำการ cooking ที่แบบดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับ ตอนนี้ WILD BEEF ก็คือเป็นร้านอาหารเต็มตัว สามารถแบบเลือกได้ว่าอยากกินแพงอยากกินถูกมีให้เลือกสรรหมดเลย ตามกำลังตามความชอบได้เลย สเต็กนี่คือทุกคนมาต้องต้องสั่งอยู่แล้ว เราชอบแบบไหน อยากกินแบบนุ่ม อยากกินแบบฉ่ำอยากกินแบบ beefy หรือว่าอยากกินแบบไหนก็คือตามนั้นเลย แต่ละคนไม่ไม่เหมือนกันครับ เดินมาสองคนก็อยากกินคนละแบบอยู่ดี <laughs> เราจะแนะนำตัวที่นุ่มเพราะว่าทุกคนเข้าใจง่ายรสชาติดี ก็จะเป็นออสเตรเลียนวากิวครับ แต่ก็จะมีคนที่ชอบกินแบบเนื้อเนื้ออะไรเงี้ยอาจจะแนะนำเป็นอาเจนหรือว่าเนื้อไทยอะไรเงี้ยร้านเราย่างด้วย pan sear ครับผิวมันจะกรอบ แล้วข้างในมันก็ยังจะมีความแบบจุยซี่อยู่ เราต้องพักเนื้อก่อน ให้เนื้อกลับมามีความชุ่มฉ่ำอีกครั้งหลังจากที่สูญเสียอุณหภูมิไปตอนที่ย่างครับรองลงมาก็คือจะเป็นข้าวผัดข้าวผัดมันเนื้อใช่ครับนี่เป็นน้ำมันเนื้อที่เราใช้พอควันเริ่มขึ้นเราก็ใส่น้ำมันลงไป แล้วก็จะเป็นกากเนื้อ ต้องใช้กากที่สดใหม่ครับ คือถ้าเกิดเป็นกากที่แบบเก็บไว้มันกลิ่นมันจะแรง อันนี้เป็นกระเทียมครับ กระเทียมสับเจียวให้เริ่มหอมก่อน เริ่มหล่อเหลืองก็จะ ข้าวเนี่ยเราจะใช้ข้าวแบบหอมมะลิร้อยเปอร์เซ็นต์ตัวนี้จะเป็นข้าวบัวสกุลทองครับ นุ่มร่วนหนึบ มันทำให้กินแบบกับข้าวกับเนื้อแล้วเข้ากันมากขึ้น ข้าวแต่ละที่สายพันธุ์ การปลูกน้ำดิน มันก็มีความแตกต่างกัน การซึมซอส การรับกลิ่นของกระทะอะไรเงี้ยครับ มันก็จะแตกต่างออกไป ตอนซื้อมาก็จะลองก่อนด้วยหนึ่งต่อหนึ่งถ้าเกิดมันนุ่มไปแข็งไปเราก็จะมาปรับ นี่ก็คือใช้หนึ่งต่อหนึ่งได้เลย ไม่ต้องทดลองใช่ครับทำข้าวผัดพอดีเลย กินเป็นข้าวสวยก็อร่อย กินเป็นข้าวผัดก็อร่อย แล้วก็เราจะมีสูตรในการแบบทำให้ข้าวแบบร่วนตอนผัดอะไรเงี้ยครับ พอปรุงแล้วเราก็จะเร่งไฟ ทำให้มันร่วนแล้วก็หอมครับ อยากทำเนื้อให้อร่อยอยากให้ลูกค้าได้กินอาหารที่แบบเราพิถีพิถันในการทำก็คือทุกเมนูทำใหม่หมดเลย ไม่มีอุ่นเสิร์ฟอะไรเงี้ยครับบางทีก็ถ้าเกิดมาตอนคนเยอะมันก็เลยจะนานนิดนึงเพราะว่าทำใหม่หมดทุกจานก็อยากให้ลูกค้าที่เคยกินก็อยากให้แบบชอบเหมือนเดิม หรืออาจจะชอบมากขึ้นอะไรเงี้ยครับอยากให้เป็นขวัญใจของแฟนคลับเหมือนเดิม ร้าน WILD BEEF นะครับอยู่ที่พหลโยธิน สิบแปดทับสองครับเมนูที่อยากให้ลองชิมก็คือสเต็กแล้วก็ข้าวผัดมันเนื้อครับ
ได้ดิบได้ดีกับ makro เรกา Academy ได้โปรดีๆ ได้ความรู้ดีๆ ได้ partner ดีๆ ทั้งหมดนี้ฟรี อยากได้ดิบได้ดี รีบสมัครเลย